นี่ครับผมพี่น้องครับผม กล้วยจิโปมจ้าพี่น้องจ้า วันนี้เดี๋ยวขุดเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ ตัดละมันตัวนี้ จะถอนมันตัวนี้ บรรยากาศเส้นทางพี่น้องครับผม สองข้างทางจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศขึ้นภูขึ้นผาพี่น้อง บรรยากาศดีวันนี้ โอ้ มันงามตัวละ พี่น้อง เดี๋ยวมันพี่น้อง มันพี่น้อง โอ้ย งามไหมเนี่ย มันหัวดีอยู่นี่เนาะ มันพวกก่อน ลุยต่อ เส้นทางหน้า โอ้ ไป ทางป่ายางพี่น้อง ป่ายางคือเก่าเฮาน่ะ คลิปก่อนเคยมีอยู่ แต่ว่าคลิปนี้เราเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ เราจะไปหาจิโปมก่อน มื้อนี้หาของป่าพี่น้องจ๋า ผมนะ เปลี่ยนคลิปเปลี่ยนสไตล์ด้วย วันนี้จะไม่ตัดไม้ไผ่แล้ว มื้อนี้พักงานกันครับพี่น้องครับผม วันนี้พักงาน 1 วันจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้เดินป่าก่อนพี่น้อง ถึงมือครับผม แต่ก็เส้นทางเดิมเลย เส้นทางคลิปก่อนเลย แต่ว่าแยกเหมือนกันนะ ขึ้นภูตัวนี้ จะแยกซ้าย ทีนี้จะเลี้ยวซ้ายนะ มันจะมีทางแยกอยู่ เส้นทางพี่น้องเอ้ย กินขาดเส้นทางก็ได้ เส้นทางเส้นนี้ไปดาวอังคารนะนี่ ไม่ใช่ไปโลกของเรานะ เส้นทางนี้พี่น้องเอ้ย มันเป็นวางผมนี่แหละเนาะ ทางไฮ่ไปนาต้องทำใจหน่อยพี่น้อง มันบ่ได้งามคือทางคอนกรีตลาดยางเนาะพี่น้อง ต้องทำใจครับผม เส้นทางทุรกันดาร ไปไฮ่ไปนาก็ต้องทำใจเนาะพี่น้องครับผม เออ เบิ่งเส้นทางครับ เป็นบ่อ ตาย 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 เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ปกติเขาจะไปเส้นนั้นนะ ตัดไป ตรงนี้เราเลี้ยวซ้ายก่อน เดี๋ยวขึ้นภูเขาแล้วพี่น้อง เส้นทางเขาพี่น้องเอ้ย เป็นกระดานเลยนะ แล้วดีอย่างหนึ่ง ไอ้กล้องตัวใหม่มาเลย มันกันสั่นเลย ผ่านป่ากล้วยเฮียสันแล้วนี่ ของกูเจ๊กเลยนี่ ป่ารกนะพี่น้องนะ เส้นทางไม่ได้มานานแล้ว เข้าสู่บริเวณตีนเขาเลยพี่น้อง เตะพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ย เส้นทางครับผม ป่าข้างทางแล้ว สองข้างทาง ลงยางก่อนบ่ ไปวะ ไป ไป รอเลยเห็นบ่ ไปเลย เอ้า บ่พี่น้อง ทางใหญ่ ตาย ตาย ไปเลย ไปเลย ไปก่อนเลย เส้นทางคนนี้ ไปเลย ไปเลย ยาวดอก ใกล้ฮอดแล้วนะ พี่น้อง บริเวณสองข้างทางจะมีแต่ป่าเนาะ ป่าดงดิบจ้าพี่น้องจ้า ป่าดิบชื้นจ้าพี่น้อง นี่ไปเส้นนี้ ไปเส้นนี้ ไปนี่ นี่ เออ ขึ้นนี่บ่ ขึ้นนี่บ่ โอ้โห นี่ ลองมึง โอ้ เส้นทาง นี่แหละ โอ้ ทาง โอ้ จะจำไม่ได้เลย ไม่ได้มาโดนไหม นี่ละ เลี้ยวนี่แหละ เลี้ยวไป โอ้ จิตแล้ววะ เรานะ เราจิต มา เห็นบ่ ติดบ่ ไปเลย ไปเลย ใกล้ฮอดละ อันนี้ไฮ่ภูเจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นไร่ภูนะ ไร่ภู มาเส้นทางนะ วุ่นบากให้พี่น้องเอ้ย นั่นหมอ พี่ดอกเลย เอ้า จอดนี่ละ เออ กูสิฮอดนี่ มานี่พี่น้อง ถึงแล้วจ้า ชายป่า ตีนเขา ตัวนี้เอิ้นตีนเขา เป็นป่าดงดิบพี่น้อง อันนี้เป็นไฮ่เจ้าแหละ เอ้ย ทางเพิ่นเด้อ คลิปนี้พาพี่น้องมาเลาะป่าพี่น้องกับผมนะ บรรยากาศพื้นป่าด้วย นี่ครับพี่น้องครับผม ย่างป่าก็ได้เห็นฮอยสัตว์ป่าพี่น้องเนาะ นู่นนี่ คิดว่าฮอยฟานบ่ เออ แม่นเลยนี่ ฮอยฟาน ไทยเรียกว่าอะไรนะ เก้งบ่ บ่นี่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นฮอยบ่นี่ นี่แหละ แสดงว่าบ้านเราอุดมสมบูรณ์เนาะ แต่ว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ นี่แหละพี่น้อง ขึ้นมาป่าแล้วครับผม ว่าสิหาจิโปมในป่าเลยพี่น้อง ตัวนี้ก็อยู่ในป่าแล้ว โอเคจ้าพี่น้อง ติดตามต่อกับผม เดินทางก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ นู่นนี่ เห็นขาบ่พี่น้อง จ๊ะเอ๋มาพี่น้อง เห็นบ่ครับผม นี่แหละ ได้แล้วจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้พาพี่พาน้องมาหาจิโปมจ้าพี่น้องจ้า วันนี้หยุดพักงานแค่ 1 วันจ้าพี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่พี่น้อง งามอยู่ ไซส์พอดีเลย ไม่โต ไม่โตไม่เล็ก ไซส์กลางพี่น้องครับผมนะ เห็นบ่นี่ อยู่บ่เลิกพี่น้อง อยู่ตื้นหนึ่งเลยพี่น้อง ประมาณ อันคันขุดก็ 3 เสียมฮอดนะพี่น้องนะ เห็นบ่นี่ พี่น้อง 3 เสียมฮอดแล้วพี่น้อง ใส่ขวดก่อน โอเคจ้า พามาเบิ่งวิวบรรยากาศพี่น้องกับผมนะ อยู่ที่พลานพยอมจ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่พี่น้อง อันนี้หินก้อนใหญ่พี่น้องนะ ส่วนข้างล่างก็สิเป็นฮ่มพี่น้องเห็นบ่ ถ้าฝนตกมาก็สามารถหลบฝนได้พี่น้องเห็นบ่ นั่นแหละ นั่นแหละพี่น้องนะ ตอนนี้มาหาจิโปมพี่น้องกับผมนะ อยู่ที่พลานพยอมจ้าพี่น้องจ้า พี่น้อง ถ้าเกิดเหตุการณ์ฝนตกเนาะพี่น้องกับผม ก็สามารถหลบฝนได้จ้าพี่น้องจ้า วันนี้หินก้อนใหญ่พี่น้อง อันนี้อยู่ที่พลานพยอมจ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่นี่พี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้องกับผมนะ คลิปนี้ คอนเทนต์นี้เปลี่ยนบรรยากาศจ้าพี่น้องจ้า มาหาจิโปมจ้าพี่น้อง หยุดงานไม้ไผ่ก่อนจ้าพี่น้องจ้า เดินป่าชมธรรมชาติจ้าพี่น้อง นี่ก็ได้หลายตัวเลยพี่น้อง มาหาจิโปมกับผม มาป่ารู้สึกว่าอากาศดีพี่น้องกับผมเนาะ อากาศสดชื่นเย็นสบายจ้าพี่น้องจ้า นี่พี่น้อง โอเคครับผม เดินทางต่อจ้าพี่น้องจ้า หาจิโปมก่อนพี่น้อง หาไปทั่วแล้ว ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะ 5 โมงเนาะ จะเที่ยงแล้ว 5 โมง 45 นาทีจ้าพี่น้องจ้า ก็สิลงไปประมาณเที่ยงเกือบบ่ายแล้วพี่น้องนะ รู้สึกว่าก็พอได้อยู่ แต่บ่หลายพี่น้อง ไม่ค่อยจะมีนะ รู้สึกว่าไม่ค่อยจะมี แต่ก็พอได้อยู่ ถามว่าพอได้ ได้ไหม พอได้ครับผมนะ ก็พอได้เนี่ยพี่น้อง ได้หลายปานใดก็พอป่นนะ คันป่นนะ โอเคครับผม พอแล้วนะ เห็นบ่ อย่าป่นเด้อมื้อนี้ นี่พอแล้ว เห็นบ่ ไว้ละสองตัวอยู่ไว้ละ โอ้ ตัวใหญ่เลย โอเค เอ้า ปิดฝาก่อน ให้เลยพี่น้อง เห็นบ่นี่ มากับช่างชัยพี่น้อง ลุยป่าวันนี้ หยุดพักไม้ไผ่ 1 วัน มาหาจิโปมก่อนพี่น้องจ๋า บรรยากาศอยู่เทิงภูเลยพี่น้อง เห็นบ่นี่ บรรยากาศอยู่ในป่าในดงเลยพี่น้อง ขุดอีกบ่ อยู่เลิกบ่
บ่
มีบ่ หลุมละสองตัว มีกันแน่เนาะ
บางอันก็มี
โอเค ไปเฮา เดินทางต่อ ภายในรอบ 10 ปีพี่น้องเอ้ย เดินป่า หาของป่าเทื่อหนึ่งพี่น้องนะ เป็นบรรยากาศอยู่บ้านหลายพี่น้อง รู้สึกว่าเมื่อยกว่าเก่าเด้อ 10 ปีมั้งบรรยากาศ ไปให้เขาเบิ่งในเบิ่งจิโปมเฮา พอได้บ่ พอได้อยู่พี่น้อง มันหกเนาะแถวนี้
มันหก
หกหลายแฮง บรรยากาศครึมๆ พี่น้อง แต่บ่คือสิบ่ฝนดอก แต่เห็นฮอยเจ้าขุดแน่อยู่เด้ โอ้ นั่งพักจักหน่อยก่อน ตอนนี้เที่ยงแล้วนี่ เที่ยง 20 นาทีแล้ว นี่เป็นเสบียงเฮา เอามา มีน้ำกินกับขนมนะพี่น้อง เพราะว่ากินข้าวเช้ามาแล้ว น้ำดื่ม
เห็ดขี้กระเดือน
กินได้เนาะ
เห็ดขี้กระเดือนมันก็กินได้อยู่นะ
กินได้ คนกินกินได้นี่ นี่ เห็ดขี้กระเดือนเอิ้น สักจังลิ้น แม่นห่าวสักจังลิ้นเนาะ
แม่นบ่
แม่นนี่นะ นี่เป็นขนมแม่นบ่พี่น้องเป็นเสบียงเอามานำกินแก้เมื่อยเห็นบ่ โอเคพี่น้องไปลุยต่อครับผม ทีนั้นก็ลงมาบ้านแล้วล่ะมันเที่ยงกว่าแล้วเพราะว่า จะไปลงซอย คุณภรรยาขายของด้วย พอตื่นแต่ตี 4ไปตลาดเช้าเนาะ ก็เลยลองมาหาเลาะป่าเบิ่งพี่น้องโดนๆมาเทื่อนะ เป็นบรรยากาศนะพี่น้อง ย่างเอาเหือนะพี่น้องนะ ย่างเอาแฮงซื่อ โอเคครับผม
ก็จิ้มเนื้อมันกินเนาะ
กินได้เนาะ
เออ จิ้มเอาเนื้อมันกินมัน
คือเนื้อบักพร้าวเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ คือหน่วยหยังเกาะหน่วยบักเหลื่อมไหมเนาะ
หน่วยบักเหลื่อม
หน่วยบักเหลื่อม
เหลื่อมป่า
นี่เด้กกแม่นบ่ เพิ่นยำนี่แหละ หน่วยบักเหลื่อมมันนี่ ต้นสูงใหญ่พี่น้อง ติดกับกกแต้มันนี่ สามารถกินได้เด้อนี่มันนี่ นี่ก็เส้นทางกลับบ้านแล้วจะได้เมือจักหน่อยนี่แหละ